สวัสดีครับ Mathdelivery ครับอ่ะเรามาทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกข้อนะครับ ถ้า f(x) เป็นเส้นโค้งที่ผ่านจุด สอง จุดนี้นะครับ c เป็นจำนวนจริง และความชันเส้นโค้งมีค่าเท่ากับเท่านี้คำถามคือ c เท่ากับอะไรนะครับ c เท่ากับอะไรอ่ะตรงนี้ keyword นะครับ คือ keyword keyword นะครับ คือตรงนี้ความชันเส้นโค้งนะครับ เจอความชันเส้นโค้งแปลว่านะครับ แปลว่าให้ diff เส้นโค้งหนึ่งครั้งนะครับ diff diff เส้นโค้ง f(x) นี่นะครับหนึ่งครั้ง มันจะมีค่าเท่ากับความชัน จากตรงนี้เราจะหา c ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องรู้ว่า f(x หน้าตาเป็นยังไงนะครับ จากหน้าตาเป็นยังไงเราก็ทำการ integrate เส้นโค้งนะครับ เราต้อง integrate เส้นโค้งนะครับ เพื่อที่จะได้ f(x นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ f(x นะครับ พอเรา integrate diff นะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะครับ เพราะว่ากระบวนการ f(x เนี่ย f(x เนี่ยปึ๊บเวลาเรา diff diff มันก็จะได้อย่างนี้ ใช่ไหมครับเนี่ยพอเรา integrate ปั๊บ integrate ปึ้งมันก็จะกลายเป็น f(x คืนนะครับ พอเรา integrate นะครับมันจะกลายเป็น f(x มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาละเราก็มาทำการ diff นะเราได้แล้ว diff มีค่าความชันคือ root x ลบหนึ่งเอาก่อน integrate นะครับ ควรเปลี่ยน root ให้เป็นเลขยกกำลังนะครับ ซึ่งก็คือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะครับลบหนึ่งแบบนี้ จากนั้นเรา integrate นะครับ เราก็เติมเครื่องหมาย integrate เข้าไป integrate เข้าไปนะครับ เอาละได้อะไรครับ ได้ f(x นะครับ integrate นะครับ เลขยกกำลังจะเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ x ยกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือสอง หนึ่งเป็นสองเป็นสาม สามส่วนสองเอาสามส่วนสองมาเป็นตัวหารอย่างนี้ด้วยนะครับเอา integrate ลบ x ก็ได้เอ้ยลบหนึ่งก็จะได้ x อย่าลืมบวก c นะครับ อย่าลืมบวก c จากนั้นไอ้ตัวนี้นะครับ มันเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นตอนนี้ f(x เราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สอง x กำลังสามส่วนสองส่วนด้วยสามนะครับ ลบ x บวก c นะครับ จากนั้นเขาบอกว่า keyword ต่อมาตัวช่วยเรานะครับ นี่ครับ f ผ่านจุดศูนย์หนึ่งตรงเนี้ยคือ x นะครับ ตัวหน้าคือ x นะครับ ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้เลย อ๋อ มันคือ f ศูนย์ f ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งอ้าว f ศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็แทน x อยู่ตรงไหนแทนด้วยเลขศูนย์พอแทนศูนย์เข้าไปแทนศูนย์เข้าไป เราได้ c เลยนะครับ c เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เอา c ตัวนี้มาแทนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ f(x ที่สำเร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ สอง x กำลังสามส่วนสอง ส่วนสาม ลบกับ x บวกหนึ่งแบบนี้นะครับ ต่อมาเขาอยากรู้ นี่ตรงนี้คือ keyword อีกอันหนึ่งนะครับเพื่อจะมาหาค่า c นั่นคือ เอฟ สี่ นั่นเองนะครับ f นั่นคือ เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ เท่ากับ c แบบนี้นะครับเอา x อยู่ตรงไหนแทนด้วยเลขสี่ครับแทนด้วยเลขสี่ สอง สี่ยกกำลังสามส่วนสอง ส่วนสามลบสี่ บวกหนึ่งนะครับเอาเรามาหาค่าครับ สี่ สี่ตัวนี้ก็คือสองยกกำลังสองนะครับ สองคูณสองยกกำลังสอง ของเดิมมีสามส่วนสองลบสี่บวกหนึ่งนะครับ อันนี้ส่วนสามมาหาคำตอบครับ สองกับสองตัวนี้นะครับตัดกันได้นะครับ ได้สองยกสามเป็นแปด แปด สองได้สิบหก สิบหกส่วนสามไอ้นี่ได้เหลือลบสามนะครับคูณขึ้นครับเก้า สิบหกลบเก้าเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดส่วนสามอันนี้เป็นคำตอบตรงกับข้อสองนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ